ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
พระคัมภีร์คือเรื่องจริงที่บันทึกถึงสิ่งที่พระเจ้าได้กระทำ ผ่านชีวิตของผู้เชื่อ เราเห็นถึงฤทธิ์อำนาจ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราเห็นถึงแผนการอันล้ำลึกของพระเจ้า เราเห็นถึงความรัก การดูแล การปกป้อง และสิ่งดีมากมายที่ได้ทรงกระทำเพื่อคนของพระองค์ พระเจ้าทรงกระทำอย่างไรในอดีต วันนี้พระองค์ก็ทรงทำเช่นนั้น ในพระบิดาไม่มีการแปรปรวน หรือเงาอันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลง พระเจ้าพระบิดา ลูกรู้ว่าพระองค์กระทำสิ่งดีเพื่อลูก ลูกจะไม่สิ้นหวังเมื่อต้องเผชิญกับความทุกข์และปัญหา เพราะพระองค์จะเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี ปัญหาที่ดูเหมือนหนักหนาในวันนี้ จะเป็นหนทางที่นำลูกเข้าสู่การอัศจรรย์ ลูกจะแสวงหาพระเจ้าอย่างสิ้นสุดใจ และคาดหวังสิ่งดีจากพระองค์ ลูกจะได้พบกับการช่วยกู้ การปกป้อง และความสัตย์สุจริตของพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยนแปลง ลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งดีและแผนการอันล้ำเลิศ ที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อลูก อธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1